สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิวซีรีส์ไทยเรื่องเจ้าคุณพี่กับอีนางคำดวง นำแสดงโดยพระเอกหนุ่มเจมส์จิรายุที่มารับบทขุนเอกอิทธิฤทธิ์ ประกบคู่กับนางเอกสาวเบลล่าราณีที่มารับบทนายฮ้อยคำดวง บอกเล่าเรื่องราวของพระเอกที่ต้องการหนีไม่ยอมบวชจึงจ้างนางเอกมาเป็นภรรยา เป็นเรื่องราวของนายฮ้อยคำดวงนางเอกของเรื่องที่ต้องคุมควายไปส่งที่เมืองทุ่งใหญ่ แต่บังเอิญตอนนั้นคุณหญิงของท่านเจ้าเมืองถึงแก่อนิจกรรม ตามกฎของเมืองขุนนางทุกคนต้องส่งบุตรชายคนโตที่ยังโสดให้มาบวชอุทิศส่วนกุศลให้คุณหญิง ด้วยความที่พ่อของคุณเอกอิทธิฤทธิ์ไม่อยากให้พระเอกบวชเพราะจะทำให้การงานสะดุดจึงบอกว่าพระเอกแต่งงานแล้ว พระเอกจึงจ้างนางละครมาเป็นภรรยาแต่แผนก็ล้มไม่เป็นท่า ตอนนั้นนางเอกมาส่งควายที่บ้านพระเอกพอดีเขาจึงจ้างนางเอกมาเป็นภรรยาแทน เขาเสนอเงินก้อนใหญ่เป็นรางวัล ด้วยความที่นางเอกต้องการนำเงินไปซื้อโสมไปรักษาพ่อที่โดนของเข้าตัวเลยป่วยเธอจึงตกลง พระเอกยังได้รับคำสั่งให้ไปติดต่อซื้อปืนเพราะขุนจรสีชายซ่องสุมกำลังเพื่อปล้นเมือง ยังมีขุนเม่นที่คอยจับผิดเรื่องนางเอกเพราะต้องการได้เงินค่านายหน้าจากการเป็นตัวแทนซื้อปืนแทนพระเอก ซึ่งนางเอกต้องเป็นภรรยาพระเอกจนกว่าจะติดต่อซื้อปืนสำเร็จ แต่อยู่ๆคนรักเก่าของพระเอกก็กลับมา เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปก็ต้องไปดูกัน เป็นแนวโรแมนติกดราม่าคอมเมดี้ที่ดูสนุกดูไปขำไป ออกอากาศทุกวันพุธพฤหัสบดีเวลาสองทุ่มครึ่งทางช่องสามค่ะ